โรสวาไรตีตีทุกประเด็น รู้เห็นเรื่องชาวบ้านรันทุกวงการ ไม่กลัวหน้าไหนตอบทุกลิ้ม ทิมทุกประตู โรสวาไรตี ตี
โกหกสร้างเรื่องเป็นธรรมดาเรื่องจริงเรื่องเท็จมันปนกันมั่ว
คอยตั้งวงเล่าไปไม่กลัวบาปกลัวชั่วปั้นน้ำเป็นตัวเล่นใหญ่
สันดานมันชอบแอปแกล้งทำเป็นดีรับบทเหยื่อทุกที
ถูกกระทำซ้ำๆเพราะใครว่าเข้าหน่อยน้ำตา
สิบสามสวัสดีค่ะ
ชาสาวครอนจนชิน
เต้นก่อนออกกำลังกาย
คนโซคนที่ชอบแก้ไข ให้ชีวิตมันก้าวไป
คนจังไร มันชอบแท้
ฟังแล้วปวดหัวมันไม่รับความจริงมันมัวแต่บิดเบือน
โอ้ แพ้
แกล้งทำเป็นดีรับบทเหยื่อทุก
เพราะใครว่าเข้าหน่อยน้ำตามาเป็นฉากฉากสาวครอนจนชิน
สันดา
ไม่ต้องสาปแช่งให้เปลืองน้ำลายไม่ต้องไปวุ่นวายให้ปากเราเสียกฎแห่งกรรมมันตามไม่มีคำว่าพอเพียงสิ่งที่มึงทำไปกรรมมันจะให้ด้วยตัวมึงเอง สันดานมันชอบแอบแกล้งทำเป็นดีรับบทเหยื่อทุกที
ถูกกระทำซ้ำๆเพราะใครว่าเข้าหน่อยน้ำตามันเป็นฉากฉากสาวครอนจนชิน
สันดา เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ยิ้มแอบมาดูแล้ว ดูดไม่ได้
โกหกสร้างเรื่องเป็นธรรมดาเรื่องจริงเรื่องเท็จมันปนกันมั่ว
โอ้ยต้องวงเล่าไปไม่กลัวบาปกลัวชั่วต้นน้ำเป็นตัวเล่นใหญ่
สันดานมันชอบแอปแกล้งทำเป็นดีรับกับเหยื่อทุกที
ถูกกระทำซ้ำๆเพราะใครว่าเข้าหน่อยน้ำตามาเป็นฉากฉากสร้างละครจนชิน สันดาน
คนโสคนที่ชอบแก้ไข ให้ชีวิตมันก้าว
สิบสามสวัสดีค่ะแม่แอนจ๋าสวัสดีจ้า แม่แอนเที่ยวไหนต่อหรือไปอีสาน สวัสดีนะคะสวัสดีสิบห้าท่านนะคะ แม่แอนไปไหนต่อจ้า ได้ยินเสียงรถเนาะ ไปอีสานหรือว่าไปไหนต่อแม่แอนมากี่อาทิตย์อะคะ มาเที่ยวเมืองไทยกี่อาทิตย์ ถ้ามีเวลาหรือว่ามีโอกาส แม่แม่ แม่มาหารถนะ ตอนนี้อยู่อีสานใช่ไหมคะ ถ้ามีเวลาได้มาพัทยาก็แวะมาหาหนูนะถ้าไม่มีเวลาไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูจะได้เอาประคบไปให้หนูจะได้เอาประคบให้แม่แม่จะได้เอาไปสวิต จะได้เอาไปใช้ที่สวิตเพราะว่า เออ โอ้สี่อาทิตย์แต่ว่าเนาะเวลา มาทีใช่ไหมแม่ พอมาทีนึงก็ต้องไปนู่นไปนี่เนาะแล้วก็อยู่กับครอบครัวเนาะ ไม่ที่ถ้ารถพูดเนี่ยหมายถึงว่า ถ้า เผื่อแม่มีโอกาสมาเที่ยวพัทยา เพราะว่าประคบรถเนี่ยอยู่กรุงเทพจ้ะ เพราะว่า เวลาประคบของรถเนี่ยมันเอาไว้ได้สิบปีเลยนะแม่แล้วใช้กับไมโครเวฟ แล้วอาการแขนเป็นไงมั่งคะ ถ้าถ้าแวะมารถก็อยากอยากอยากดูอ่ะอยากอยากอยาก อยากดูอาการป้าลาขาหวัดดีค่ะ ว่ามันเป็นเรื้อรังมันเป็นอะไรขนาดไหน มันเป็นนานแล้วอะแม่เนาะ คือรถก็ไม่ใช่หมอหรอกแต่อยากเห็นอะอยากอยาก เจ๊ใหญ่หวัดดีค่ะอยากว่าอยากดู เพราะ หนูไปดู ไลฟ์ของ ไอ้อ้วน ดูแล้วก็ไม่ได้เป็นเยอะแต่ว่ามันเหมือนว่าคนเป็นจะรู้สึกใช่ป่ะแม่ คนเป็นอ่ะจะรู้ อืม บางทีเราก็ต้องใช้หมอนั่นแหละ การรักษาคือใช้หมอเนาะ แล้วก็ เอออาจจะต้องมียา พี่น้องรถฝากประคบมายังไม่ถึงเลย <laughs> หมดไปแล้วมั้งแม่ อืม ประคบรถอ่ะใช้ได้เป็นสิบปีนะแม่ และรถต้องบอกเลยว่า แม้แต่ต่างชาติอ่ะ ที่มานวดที่ร้านรถอ่ะ ที่เขามีอาการนะแม่ ไม่ว่าจะเป็นสะบักไม่ว่าจะแขนเดี้ยงไม่ว่าจะหลังอะไรเงี้ยคืออาการเรื้อรังอะแม่ อ๋อถ้าผ่าตัดโอเค อ่าถ้าผ่าตัดแล้วโอเค ต้องบอกว่า พอ ตากแม้แต่ต่างชาติอะแม้แต่ตัวแฟนรถเองอะ เป็นประเภทแฟนรถเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบนวดไม่นวดนะแม่แฟนรถไม่นวดนะเป็นคนไม่นวดเลยไม่ชอบนวดและไม่ไม่นวดเลย เวลามีอาการเหมือนคนคอเคล็ดคือปวดหลังหรือว่าคอเหมือนอาการคอตกหมอนเนี่ย เขาจะไม่นวดไม่อะไรเลยแต่เขาจะใช้ประคบ ปวดแขนปวดขาปวดอะไรเงี้ยเขาจะใช้พี่สำราญเขาว่าเอพี่สายทองเขาว่าเดียเขาจะใช้ประคบตัวนี้แม่ ประคบ สักสองรอบ แล้วเขาจะบอกเลยว่าแล้วเขาจะดีขึ้นแม้แต่ต่างชาติที่มีอาการอะ เวลามามาแก้อาการหรือมานวดอะ บางทีพอรถพอเด็กมาบอกว่าเออลูกค้ามีอาการเนี้ยรถให้เอาประคบใส่ไปเลยอ่ะเขาจะโอเคแล้วบางทีเขาซื้อกลับไปเลย เพราะมันใช้ได้นานมันใช้ง่าย มันไม่ใช่ประคบแบบ สมัยก่อนนะแม่เนาะเป็นประคบ เออสดกับแห้ง แล้วก็ต้องเอาไปใส่กับกระทะแล้วก็นึ่งแล้วมันนั่นใช่ไหม อันนี้มันจะง่ายใช้กับไมโครเวฟ และอยู่ได้เป็นสิบปี อืม ถ้ามีโอกาสนะเพราะว่า มันจะยุ่งยากไหมคือไม่ได้ยุ่งยากหรอกสำหรับหนูแต่ว่าช่วงนี้หนูไม่ได้ไปกรุงเทพ พี่ พี่ตั้มก็ไม่ได้มา เออเดี๋ยวหนูดูก่อนนะแม่ถ้าพี่ตั้มมา ถ้าพี่ตั้มมาพัทยา ไม่กี่วันเนี้ยแต่พี่ตั้มกำลังยุ่งถ้าพี่ตั้มมาพัทยาแล้วหนูจะฝาก ประคบไปกับพี่ตั้ม แล้วให้พี่ตั้มเอาประคบไปให้แม่ แต่อยากถ้าถ้ามาแต่ถ้ามาได้อะแม่แม่มาเที่ยวพอดีอะรถจะได้บอกวิธีใช้ เพราะเวลาถ้ารู้วิธีหลักมันเลยเวลาการใช้เนี่ย มันจะง่าย อืม โอเคไปอย่าไปหาพยานเดี๋ยวขึ้นหัวข้อนี้ เมื่อกี้อยู่ห้องไอ้นะเห็นคอมเมนต์ อ่ะปกติเนี่ยรถจะเป็นคนไม่ค่อยเอาคอนเทนต์คือรถรถก็คุยแต่ประเด็นพยานค่ะแล้วรถเป็นคนที่ประเภทแบบไม่ใช่ไม่ชอบเอาคอมเมนต์ ช่องอื่น มาพูด ไม่ชอบแล้วก็ไม่แล้วเวลาใครไปเม้นต์อยู่ใต้คลิปรถอะรถก็ไม่ชอบเอามาแบบเอามาตอบโต้ยิ่งเป็นคอมเมนต์ช่องอื่น แต่วันนี้พี่อิทบินจ๋าสวัสดีค่ะ แต่วันนี้ เดี๋ยวขอเอาเอาเม้นที่ช่องไอ้นายิ้มหวัดดีจ้ะ ยิ้มไม่มาช่องนี้อ่ะ เย้ม เมื่อกี้มาทันหรือเปล่าอ้าวมาสองช่องเลยหาจิต ว่าแล้ว อยากดูป่ะฉันจะเต้นให้เธอดูเธอห้ามเอาฉันไปแฝนนะ หรือว่าเธอไปดูตรงต้นไลฟ์ก็ได้ฉันเต้นไปแล้วแล้วฉันเต้นเสร็จฉันบอกว่า ไม่เต้นแล้วอย่ายิ้มเอาฉันไปแฝนเธอห้ามเอาไปแฝนแล้วฉันเต้นให้อีกรอบนึง เออ มามา ยิ้มวันนี้ถ้าที่ถ้าว่างเที่ยงอาจจะขึ้นช่องพี่ตั้มกันไหม ขึ้นเธอกับฉันนี่แหละสองคน เดี๋ยวพอจบนี้แล้วรถจะพูดไปเป็นหัวข้อเลยนะอย่าเต้นให้ยิ้มดูเอาเพลงไหน เธอห้ามแฝนนะ วอร์มวอร์ม
โกหกสร้างเรื่องเป็นธรรมดาเรื่องจริงเรื่องเท็จมันปนกันมั่ว
โอ้ยตั้งวงเล่าไม่มีกลัวบาปกลัวชั่วปั้นน้ำเป็นตัวเล่นใหญ่
สันดานมันชอบแอปแกล้งทำเป็นดีรับบทเหยื่อทุกที
ถูกกระทำซ้ำๆเพราะใครว่าเข้าหน่อยน้ำตามาเป็นฉากฉากสร้างละครจนชิน
สันดา
คนโซคนที่ชอบแก้ไข ให้ชีวิตมันก้าวไป
คนจังไร มันชอบแท้
ฟังแล้วปวดหัวมันไม่รับความจริงมันมัวแต่บิดเบือน
สัญญามันชอบแอบ
แกล้งทำเป็นดีรับบทเหยื่อทุกที
ถูกกระทำซ้ำๆเพราะใครว่าเข้าหน่อยน้ำตามาเป็นฉากฉากสร้างละครจนชิน สันดาน
ไม่ต้องสาปแช่งให้เปลืองน้ำลายไม่ต้องไปวุ่นวายให้ปากเราเสียกฎแห่งกรรมมันตามไม่มีคำว่าพอ
ฉันชอบเพลงนี้เดี๋ยวฉันเต้นเพลงนี้ให้เธอดูก่อน เต้นงี้ทุกวันเลยเหรอตั้งแต่มีเพลงเออมันก็ธรรมดา มันเรื่องของฉันไงช่องฉันน่ะ แม่แม่แอนเพลงนี้เหมาะ
น้องจะยาน ก็ยานเพียงแค่แป๊บ แต่น้องไม่แรกจริงๆนะพี่ ถามเขาดู ถึงน้องจะยานมันก็เป็นแค่หัวนม ผมก็ไม่ค่อยจะวีอีก็ไม่ได้มา ถึงน้องจะยาน ก็ยานเพียงแค่แป๊บ แต่น้องไม่แรกจริงๆนะพี่ถามเขาดู ถึงน้องจะยานมันก็เป็นแค่หัวนม ผมก็ไม่ค่อยจะวี
พี่ก็ไม่ค่อยลา โอ้ยยิ้มทำไมอีกช่องมันสวยอะยิ้ม ช่องสตอรี่เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยยิ้มมาดู ยิ้มมาดูช่องนี้ เอาใหม่ยิ้มฉันอยากได้ช่องนี้อ่ะเปลี่ยนใจละ
ถึงน้องจะยาน ก็ยานเพียงแค่แป๊บ แต่น้องไม่แรกจริงๆนะพี่ถามเขาดู ถึงน้องจะยานมันก็เป็นแค่หัวนม ผมก็ไม่ค่อยจะวี
พี่ก็ไม่ค่อยลา
อีก็ไม่ได้ ถึงน้องจะยาน ก็ยานเพียงแค่แป๊บ แต่น้องไม่แรกจริงๆนะพี่ ถามเขาดู ถึงน้องจะยานมันก็เป็นแค่หัวนม ผมก็ไม่ค่อยจะวี
พี่ก็ไม่ค่อยลา ไอ้ยิวไอ้ยิวมาพอ หวัดดีจะยิวแอนขอบคุณที่ชอบ ยานแคทแบทอืม เขาเรียกวอร์มร่างกาย โจ้โจ้สวัสดีครับโจ้บอกต้องใส่ชุดพยาบาลเต้นโอ้โห โจ้กกอก โอเคมาประเด็นเลยอายิวมาแล้ว อ่ะป้าแมวสวัสดีค่ะมาประเด็นหัวข้อเลยนะ ไม่ไม่ไม่พูดซ้ำแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ชี้ ชี้แจงไปก่อนแล้วว่า ปกติรถเป็นคนไม่ชอบเอาคอมเมนต์แม้แต่ช่องตัวเอง และก็เอาเม้นช่องคนอื่น มาทำเป็นคอนเทนต์แต่วันนี้ พอดีไม่ได้ลงไปเม้น พยายามฟัง และไม่ได้พูดแต่วันนี้จะตอบแทนสักนิดนึง นะคะใครอะเม้นชื่ออะไรสิบสามคอมเมนต์นั้นที่ช่องไอ้นะ พี่จะได้เรียกถูก แต่ถ้าถามว่าอ้าวอีดอกกระทืออีรถแล้วมึงเสือกอะไรกูไปเม้นช่องไอ้แป้ง ดูปากนะคะ ขอเสือกวันนึงค่ะ เออชื่ออะไรสิบสาม สิบเอ็ดรอดออ๋ออีแรดใช่ไหมชื่ออีแรดใช่ไหม สิบเอ็ดรอดอเนี่ยมันเหมือนใครนะ หมีหมีอะไรหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะอ่าแรดมาฟังนี่ แรดเม้นว่าอะไร เออ คุณเม้นว่าอะไรคะ คุณบอกว่า หาเพลงเพิ่มมาเร็วๆอย่าจะเต้น เร็วๆ แรดแรดบอกว่าทำแต่คอนเทนต์ไม่ช่วยพ่อช่วยแม่ ทำงาน คือไอ้แป้งถือแต่กล้องทำแต่คอนเทนต์ สติแป๊บหนึ่งนะแรด และแรดทำไมก่อนที่แรดตอนที่แรดเป็นเม้นเนี่ยแรดทำอะไรอยู่ ตื่นเช้ามาแรดต้องวิ่งไปเฝ้าไอ้ไหลหรือเปล่า ไปเพิ่มยอดให้ไหลหรือเปล่า อันนั้นคนโง่นะ ไม่ชอบไม่ต้องเข้าไปแรดรู้ได้ยังไงว่าไอ้ไหลมันเป็นคนประเภทที่แรดเม้น แท้ว่าแรดเป็น ไปคอยเป็น เอฟ ซี ตัวยงมันเป็นไข่ตรงไหนมันเป็นอะไรนะ เป็นหมอยเส้นไหนของไอ้ไหลหรือว่าเป็นหมัดเส้นไหนของไอ้นินจาไม่ทราบ ถาม ถึงรู้หมด สงสัยจะเป็นหมัด อ่า การที่เราบอกว่าแรดบอกว่าทำแต่คอนเทนต์ ก็เพราะมันมี เอฟ ซี อย่างแรดด้วยไง ไอ้ไหลมันนึงทำ หนึ่งถ้าเราจะไม่ให้ใครว่าเขาเราได้ ไม่ต้องดู สติ อีเมลใครสร้างมาแรกโทรศัพท์ใคร ใครเติมเน็ตคะแรก เพราะฉะนั้นสติเราเลือกได้ที่เราจะไปฟังหรือไม่ไปฟัง คือแรดเนี่ยดูแล้วเนี่ย นะคือแรดเนี่ยดูแล้วอะคงจะไปฟังอียาน ปยานใช่ไหม ฮะว่าปยาปยานพูดบอกว่า ไอ้ไหลทำทำแต่คอนเทนต์ไม่ช่วย แรดรู้ได้ยังไงอะ แรดไปเชื่อคนที่มันอยู่ฝรั่งเศส ซึ่งมันไม่ได้นั่งอยู่ในกกอก อันนี้สมองฝ่อหรือว่าอะไร สิ่งอะไรที่ยานพูดจริงเอาเนื้อเนื้อเลยยานไม่ได้อยู่กกอกยานอยู่ฝรั่งเศสยานจะรู้ได้ยังไง ฮะแรก ถามคำเดียวสั้นๆง่ายๆเลยยานอยู่ฝรั่งเศส ยานไม่ได้อยู่ที่กกอกยานไม่อยู่ที่นา และยานจะรู้ได้ยังไง และถ้าไอ้ไหลไม่ช่วยพ่อใช่ไหมถือแต่กล้องทำแต่คอนเทนต์ ตาชาญกับยายสมควรเดือดร้อนไหมถ้าเดือดร้อนเดี๋ยวเขาโวย เดี๋ยวเขาคงพูด แต่ถ้าพ่อแม่เขาไม่เดือดร้อนและเดือดร้อนทำไมอ่ะ และเดือดร้อนทำไมและเอาเวลาที่จะไปพิมพ์อ่ะไปสนใจไอ้ไหลอ่ะ เช้านี้ ทำกับข้าวให้พ่อให้แม่หรือยังหาข้าวให้ผัวให้ลูกหรือยังถูบ้านซักผ้าหรือยังล้างห้องน้ำหรือยังทำอะไรเรียบร้อยหรือยังทำหน้าที่ลูกดีหรือยังทำหน้าที่เมียดีหรือยังทำหน้าที่แม่ดีหรือยัง หืมก่อนที่จะไปวุ่นวายเรื่องชาวบ้าน เข้าใจคำว่าเผือกทุกเรื่องแต่ต้องเข้าใจบริบทไหมว่าครอบครัวเขาเขายังไม่เดือดร้อน คือเราเสือกไงตอนนี้เราเสือกอ่ะเราก็ไปเสือกไอ้ช่องที่เขาไม่ชอบสิ คิดว่าไปตำหนิแล้วได้อะไรขึ้นมา นอกจากโดนว่า สติอันนี้สอนด้วยความหวังดี และต้องมองบริบทเพราะโอเคก็กูเชื่ออียานมันอยู่ฝรั่งเศสมันอยู่ต่างประเทศมันวิเคราะห์มันพูดจาน่าเชื่อถือ สติอะ ขนาดคนในประเทศไทยด้วยกันคนที่อยู่ในประเทศเดียวกันแม้แต่อยู่ในกกอกด้วยกันมันยังพูดไม่เหมือนกันเลยแหละ ฉะนั้นและต้องสตินะ ใช้เน็ตให้มีคุณค่าหนึ่งอย่างแหละเราไม่ชอบเขาอะเราเข้าไปนั่นก็เราก็คือ เขาจะว่าเราแรดได้ว่าแรดได้นะว่าแรดโง่อันนี้เตือน เขาจะว่าเราได้อะแรด ว่าเราโง่ไม่มีสติ คุณสุกัญญาเขาสวัสดีค่ะ เนาะ คือเขาจะหาว่าเราเนี่ยไม่มีสติเชื่อยานเรามองหลักความเป็นจริง เออมันทำคลิปมันก็เรื่องของมันไหมช่องมันมันมีรายได้ หรือว่าเดือดร้อนที่มันไม่แบ่งให้มันไม่แบ่งและก็ทำช่องเองขึ้นมาฟาดเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เออเนี่ยไม่พอใจใครเนี่ยรถเนี่ยขึ้นมาพูดเลยมันช่องของเราไงแรก แต่การที่เราไปเม้นน่ะหนึ่งละ เราไปเพิ่มยอดอันนี้เราก็ดูโง่อีกอะแหละ สองครอบครัวพ่อแม่เขายังไม่ว่าเลยอะเราเป็นใครอะไปตำหนิเราก็เสือก และยานละแรก ที่แรกเข้าไปเม้นนี่เพราะฟังยานใช่ไหมและยานละแรก ไปเสือกเรื่องของคนอื่นอ่ะ อันนั้นถูกต้องแล้วเหรอแรก เพราะแม่เสีย ไปอยู่ต่างประเทศไม่เคยกลับมาหาพ่อ อันนี้ก็ใช่เหรอโอเคไม่มีเวลากลับมีครอบครัวแล้วแต่ก็ต้องมีการโทรสักหน่อยไหมแรก แต่ยานไม่โทรเลยอ่ะทำไมแรดไม่ลองไปไปเม้นหายานว่ายาน เอาเวลาที่ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปเนี่ยโทรกลับหาพ่อหน่อยดีไหมมันจะได้ดูดีคนอื่นจะได้ไม่ว่าได้ทำไมแรดไม่สารแนทำอย่างนั้นมั่งอ่ะ ดูซิว่ายานจะตอบแรดยังไง แรดไม่ต้องไปรักไอ้แต่เกลียดมันค่ะ ไปรักไปรักพยานไปเพิ่มยอดให้พยานแล้วก็ดูแล take care ภาพลักษณ์ของยานมันถึงจะถูกต้องนะแรดนะ เอาเบาๆอยากจะเตือนแรดนิดนึง สติ ไอ้ไหลทำคลิปแปดนาทีและยานทำคลิปกี่คลิปคะ ต้องใช้เวลาเยอะกว่านะเพราะต้องไปจ้องจับผิดคนอื่น เมื่อวานพูดว่าไงนะ ลูกดิฉันคนเล็ก ไม่ชอบออกกล้องไม่ชอบออกสื่อมึงไม่เอาออกเปล่ายาน มึงบอกว่าลูกบอกว่า เออไม่ใครไม่ชอบออกถ้าแม่เอารูปหนูออกมานู่นนี่นั่นหนูจะแจ้งความมีความผิด ได้มึงเคารพสิทธิ์ของลูกมึงอีสัตว์เข้าใจ และป้าแตนล่ะเขาก็เคารพสิทธิ์ของลูกเขา มันต่างกันตรงไหนลูกเขาไม่ชอบออกกล้องแล้วมึงจะเรียกร้องทำเหี้ยอะไรในเมื่อมึงก็มีบทบทเรียนรู้ว่าขนาดลูกมึงบอกว่าถ้าเอาลูกไปอ่ะลูกมึงไม่ชอบออกโซเชียลคนเล็กอ่ะ มึงยังไม่กล้าเอามาหาแดกเลยและป้าแตนนะน้องโอมอ่ะเขาไม่อยากออกกล้องมึงก็ต้องเคารพสิทธิ์ด้วยอีกวายไปเรียกร้องบอกว่าทำไมไม่ออกกล้องถ้ากูพวกกูเรียกร้องว่ามึงเอารูปลูกมึงอ่ะออกมาสิอียานมึงก็จะว่าพวกกูเสือกไปยุ่งทำไม จริงไหมอันนี้สติ ด่าเองตบเอง แหกหน้าตัวเอง แต่หัดล้างหีตัวเองมั่งค่ะอียาน เพราะคนที่เหม็นคือมึงค่ะ อ่ะมาด้วยเรื่อง แวบ เอาแค่นี้พอนะแรด เนาะเราจะแรดทั้งทีเราก็ต้องแรดแบบ เผือกแรดแบบจิตอาสาแรดตัวตนของเราแรดแบบมีสติ เนาะ พอ นะคะพอค่ะอ่ะด้วยว่าเมื่อวานนี้ลดไป มอบขนมให้กับน้องๆซึ่งมันเป็นวันศุกร์เด็กๆไปโรงเรียน แต่ย้อนกลับมาเขาก็ได้ทานเพราะจริงๆอ่ะถ้าไปเสาร์อาทิตย์จะเจอน้องเมื่อวานก็เลยรู้ว่าตอนนี้น้องเหลือสี่สิบคน ครูด้วยดูแลด้วยก็คือทั้งหมดสี่สิบห้า เมื่อวานทำแซนด์วิชไปทั้งหมด หนึ่งร้อย หกสิบชิ้น เมื่อวานนี้มีความรู้สึกปลื้มนิดนึงตอนที่ถือไปปุ๊บแบบ แล้วน้องเขาก็มารับแล้วน้องก็ถามว่าอะไร เราก็เลยเปิดให้ดูว่าเนี่ยขนมเขาเขาแบบมีความรู้สึกหุยคือตาโตเหมือนแบบ จะได้กินขนมบางทีมันก็จับของที่เอาไปให้บางทีก็เป็นขนมแห้งๆอะไรประมาณนี้หรือโดนัทไปเลยใช่เมื่อวานเป็น น่ากินอ่ะ แล้วเขาก็เหมือนว่า อยากทานอะไรเงี้ยคือถูกใจอ่ะนะคะก็ ร่วมบุญไปด้วยกันนะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณ ลุงพลป้าแตนนะขอบคุณน้าแต่ขอบคุณช่างช่างตั้มคุณพอลลี่นะคะและหลายๆท่านและรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ดูคลิปดูโฆษณาช่องรถนะคะเมื่อวานน้ำปลาร้าให้ที่มูลนิธิ ยี่สิบห้าขวดหนึ่งกล่อง นะคะและเมื่อวานนี้ ฝ่ายปกครอง ลดให้ไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั้น ให้ไปแล้วหลายยี่สิบห้าเมื่อวานนี้เขามาเอาอีกยี่สิบห้า เพราะอร่อยเพราะว่าตรงนั้นน่ะเขาเอาไว้เลี้ยงเอาเข้าโรงครัวเพื่อเอาไว้เลี้ยงทำส้มตำทำนู่นเลี้ยง ผู้ที่ผู้ที่โดนจับ ไปอยู่ที่นั่นและบำบัดบำบัดพวกเสพติดยาอะไรเงี้ยก็จะเอาไปไว้ในส่วนของครัวกลางนะคะก็ นะคะขอบคุณที่สำคัญคือขอบคุณพี่การด้วย นะคะ น้ำปลาร้านะคะ สนับสนุนมาเป็นสติกเกอร์ สองพัน บาทนะคะ และก็เดี๋ยว อนาคตเดี๋ยวรถก็คงจะไปอีกเพราะรถไปบ่อยนะคะก็น่าจะ เป็นขนมนี่แหละอาจจะเปลี่ยนหน้าไปเพราะว่าลูกน้องรถเป็นคนทำ รถก็สั่งกับลูกน้องรถนะคะสนับสนุนเขา นะคะก็เมื่อวานเลยไม่ได้เห็นที่แรกก็อยากจะเอาภาพตอนที่เวลาน้องเขาขอบคุณอ่ะตอนได้รับของเขาก็จะขอบคุณประสานเสียงกันอ่ะแต่ก็เลยว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามาเอาเอามาหากินก็เลยคิดว่าหลังบ้านพอรู้อยู่แล้วว่ารถทำคือทำ นะคะและเมื่อวานกลับมาก็เลย ก็อย่างที่เห็นคลิปช็อตนะคะ คลิปช็อต อย่างที่เห็นนะคะ ไอ้เตย ทำมะยม น้ำลายแตกกันเลยไหมคะนะคะต้องบอกว่าน้ำปลาร้าป้า เตย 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 เดี๋ยวแป๊บนึง Hello what you want take you for me yeah okay what you want ฮะ food okay yeah you take take you here inside เตยแป๊บนึง เตย พี่นัทไอพี่ เดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถลงช่องหรือช่องรถไปไลฟ์สดข้างนอกแป๊บนึง